นี่นะครับ นี่คือกราฟวันที่ วันที่แปดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู balance ก่อนนะครับ balance ตอนนี้อยู่ที่ห้าหนึ่งสี่หกสี่สามนะครับ นะ เราไปดูประวัตินะครับ ซึ่งอ่ะประวัติ ประวัตินี่ก็เอาเป็นเดือนล่าสุดเนาะ เดือนล่าสุด อันนี้จะเป็นไม้ฟ้าทั้งหมดนะครับ สังเกตนะฮะ เป็นไม้ฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไล่ลงมานะครับ ค่อยๆไล่ลงมา มีสิบ กำไรสิบกำไรสิบสามสิบห้า นะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เดือนนี้นะครับ สามสองห้าสี่สี่อ๋อ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่ง นะครับ จนถึงวันที่สิบนะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบได้สามสองห้าสี่สี่ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ นะครับ ไม่ขี้เหร่ นี่คือกราฟทองนะครับ กราฟทอง แล้วก็มี EA ในการทำตาข่าย นะครับ มี EA ในการทำตาข่าย แล้วก็เราก็เทรดเองด้วยนะครับนะเราออกไม้เทรดเองด้วยนะครับ นะ โอเค นี่นะครับ ตอนนี้กราฟทองอยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับ กราฟทองที่หนึ่งเก้าหนึ่งห้า อ่าตอนนี้เราบวกอยู่ที่เท่าไหร่ครับ มันก็จะมีไม้บวกอยู่นะ นะครับ ตอนนี้เรามีไม้บวกอยู่ นะครับที่ยังไม่ปิดนะครับ ที่ยังไม่ปิดกำไร ตั้งแต่ซื้อเซลล์ไว้ตั้งแต่หนึ่งเก้า เอ่อตั้งแต่สองนี่ฮะ สองศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ ซื้อซื้อ sell ไว้นะครับ ยังไม่ปิดนะครับหลอตที่หนึ่งหลอตนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ นะ ตอนนี้ยังไม่ปิดไม้นะครับ ก็ยังกำไรอยู่นะครับยังใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ โอเค อันนี้สำหรับใครที่ ต้องการนะครับ กดลิงก์ด้านล่าง เป็น EA ฟรีนะครับ EA ฟรีนะครับกำไรทุกวันนะครับกำไรทุกเดือนนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าการทำตลาด Forex การเทรด มันได้กำไรแล้วก็จะมีคอมเมนต์ว่า ถ้าคนอื่นทำแบบนี้ได้มันก็รวยกันทั้งโลกสิ คนประเภทนี้จะเป็นคนที่ไม่ค่อยศึกษาแล้วก็โลกแคบนะครับ ไม่มีข้อมูลก็จะพูดประมาณนี้นะครับ ถ้าทำได้หมดทุกคนก็รวยหมดทุกคนสิ คือคนที่ศึกษาเท่านั้นครับ คนที่คิดต่างเท่านั้นนะครับ คนที่มีวิสัยทัศน์เท่านั้นนะครับ ถึงจะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมจนกว่าจะเจอสิ่งที่ดีกว่า แล้วก็สามารถทำเงินทำกำไรได้ตลอดชีพตลอดไป ทั้งทั้งปีนะครับ ทั้งชาติ ถ้าเกิดอะไรไปนะครับ ก็เอา password เนี่ยให้ลูกให้หลานถอนเงินทุกๆสัปดาห์ทุกๆเดือนแค่นั้นนะครับเอาละฮะขอบคุณมากครับ เดี๋ยว EA เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ วิธีการวิธีคำนวณนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ อันนี้ฟรีนะครับ เดี๋ยวกดลิงก์สมัครใต้คลิปได้เลยนะฮะ